ธุรกิจต้องเตรียมตัวอย่างไร เมื่อ AI and Automation กำลังมาแรง ในปัจจุบัน AI กำลังเปลี่ยนโฉมการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการตลาด การขาย งานบริการลูกค้า หรือแม้แต่การบริหารจัดการภายในของธุรกิจที่ปรับตัวได้เร็วจะได้เปรียบในการแข่งขัน
เจ้า
วันนี้เรามาดูกันว่าธุรกิจควรเตรียมตัวอย่างไร
ว่า
เพื่อใช้ AI and Automation ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด อันดับแรกคือ การเข้าใจว่า AI and Automation มีผลกระทบต่อธุรกิจของคุณอย่างไร
มี
เพราะ AI จะไม่ใช่แค่หุ่นยนต์หรือแชทบอทแต่จะสามารถเป็นผู้ช่วยของธุรกิจของคุณได้ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการตลาดอัจฉริยะ
ไม่
งานขายและ CRM หรือแม้กระทั่งระบบอัตโนมัติในองค์กร
หรือ
ที่จะช่วยลดงานซ้ำซ้อนในองค์กรของคุณได้ 2.
การ
การเตรียมข้อมูลให้พร้อม เพราะ Data คือหัวใจสำคัญของ AI ที่จะสามารถทำงานให้ดีขึ้น เมื่อมีข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นระบบ และข้อสุดท้าย การลงทุนในเครื่องมือ
การ
AI and Automation ที่เหมาะสม ซึ่งไม่จำเป็นต้องเริ่มจากระบบที่ซับซ้อน ธุรกิจสามารถเริ่มใช้ AI and Automation ได้ง่ายๆ เช่น AI Chatbot ที่สามารถตอบคำถามลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือ
หรือ
Marketing Automation ระบบส่งข้อความอัตโนมัติ
ที่เป็น
รวมไปถึง AI Analytics หรือ AI ระบบจัดการงานอัตโนมัติ ที่จะช่วยลดงานเอกสารต่างๆ และงานที่ทำซ้ำๆได้สรุปสั้นๆแค่คุณเข้าใจว่า
สรุปเพียง
AI มีบทบาทอย่างไรกับธุรกิจของคุณพร้อมและปรับตัวไปด้วยกันธุรกิจที่ใช้
เตรียม เพราะ
AI ก่อน มีโอกาสเติบโตเร็วกว่าคุณไม่อยากพลาดโอกาสสำคัญแบบนี้
หาก
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแบบ ANTS เพื่อเริ่มต้นให้ง่ายขึ้น และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย